โอ้ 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 ตัวซ้ำนี้ก็กิน โอ้ยหมดปัญญานำดิ มาเด้อขวัญเอ้ย นี่ เห็นอยู่ป่ะครับ นี่ หนึ่งแต้ม โอ้ นี่ครับปลาหน้าก็ที่ไซส์ประมาณนี้ครับตอนนี้ นะ นะครับ เป็นขนาดเดียวกันหมดเลย เป็นปลาไหม้หมดเลยนี่นาพ่ออุ้ย ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวที่เคารพรักหักแพงสุขุสุคนครับ เอฟ ซี แฟนครับ รายการบ้านนอก Station ครับ วันนี้ออกมาใส่เบ็ดนอนคืนครับนี่โนน นะครับบรรยากาศใส่เบ็ดนะครับนาพ่ออุ้ยครับ ไปใส่นาพื้นมาดนแล้วนะครับมาใส่นาพ่ออุ้ยนะครับเบ็ดเฮา เบ็ดคันใบหยาวและใส่น้ำให้นานี่ครับ เบ็ดประมาณสี่สิบคันครับแล้วก็เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อ ลูกหัวกบจังซี่ครับ เออเบิ่งบรรยากาศก่อนที่ใส่ครับแล้วก็จะใส่ไปแถวนี้ ไปนี่ครับใส่ไปนี่อ้อมไปพุ่น อ้อมไปพุ่น ไปอันนี้นาพ่ออุ้ยใส่อยู่นาพ่ออุ้ยเลย นะครับ ก็สีใส่แบบนี้เลยปุ้ยเลาะน้ำนายทั้งพูนครับ ฮะ มาเบิ้งมาชมมาเชียร์กันครับคุณผู้ชม มาลุ้นไปนำกันครับว่าสิพอมีป่าอยู่บ่ นี่ครับลักษณะน้ำก็สิประมาณนี้ครับ เข้าฝั่งนี้เป็นข้าวหน้าว่านครับ แต่ข้าวหน้าพุ้ยนี่เป็นข้าวหน้าดำนี่ดำหน้า ครับสามให้หน้าพุ้ยนะครับมีอยู่สามให้ กะมาลองลุ้นลองชมเบิ้งครับปูนพุ้ยอยู่ไกลๆ ปูน รอน้ำหน้าอยู่พุ่นครับ ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำแน่ครับมาลุ้นมาชมมาเชียร์ไปพร้อมๆกันครับ นี่น้าสายใส่เบ็ดบ่ทันเลี้ยวครับ ได้แล้วนี่ ถึกแล้วสองตัว ตัวซ้ำนี่ปูเนี่ย <laughs> กินน้ำกลน โอ้ย เบ็ดผัดอันใหญ่บัดนี้ <laughs> โอ้ โอ้ยจังเดียวใด เราใส่ทงหน้ามาแทนที่จะใส่หวยโอ้ ฮะครับบรรยากาศ ใส่เบ็ดเฮากันแล้ว <laughs> ใส่เบ็ดเฮากันแล้วครับนี่ผู้บัญชาการเหตุการณ์เฮานั่งอยู่นี่ เฮ้อดี โอ้ เอาใส่เบ็ดแล้วแล้วครับรอจะข่าวเดี๋ยวไปยามเบิ่งเก็บรอบ
อยู่ฮอดวันที่เด็กๆคนที่เจียงเช่ากินนั่น
ฮะ ฮะเดี๋ยวมาลองเสกเบ็ดบ้างครับ ใส่ไว้ ทั้งหมดสี่สิบหลังพอดีเลย เป๊ะๆเบิ่งอยู่ในกล่องอาจสิ แจ้งๆครับแต่เบิ่งในสายตามันคือมืด ก็เลยเอาไฟลงมานำเลยโจ้ โอ้ นี่ครับเบ็ดทอนใส่ไว้ อยู่ดีคือเก่า สิได้การวะเนาะ เดี๋ยว จะมีโตให้เฮาบ่เนาะ นี่คือไส้ห้างแท้ อันนี้ไส้นาพ่ออุ้ยเลยครับ อันนี้คือไส้นาพ่ออุ้ยเลย โอ้ตัวนี้ร้อนครับนี่ ถือแหบไปแล้วนี่ร้อนคันนี่ ฮะเดี๋ยวตามเบ็ดก่อนครับ เอามาเบิ่งกันต่อครับ ร่อนเกือบสุดหลัง โอ้ เจ้านั่นเด้ ปลาน้อยบ่ในหลังนี้คาบสิทธิ์ขึ้นมา หลังนี้เด้ โอ้ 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 ตัวซ้ำนี้ก็กินโอ้ยหมดปัญญานำดิ โอ้ย โอ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาออกก่อนโอ้ยปลาหน้าปุ้ยนี่คือตัวน้อยเด้โอ้ยสังขยากินเบ็ด โอ้ย มาเบิ่งกันต่อครับ เห็ดคูเหยื่อความเสยบางหัน เรือซ้ำนี่โอ้ หลังนี้ ซื่อๆหลังนี้ก็ซื่อๆ โอ้ยมันจะถือน้ำเขาอยู่บ่ขนาดนั้น ใส่ระเบียดมัน นี่ อันนี้ก็ร้อนร้อนสู้ขันเลย อ๋อตัวนี้พันร้อนนะยังอยู่อยู่นะ แล้วก็ใส่ไว้นี่อันนึง หลังนี้อันนึง โอ้ยถึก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  ถึกแล้วถึกแล้ว โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย นี่ เห็นอยู่ป่ะครับ นี่ หนึ่งแต้ม โอ้ นี่ครับปลาหน้าก็ที่ไซส์ประมาณนี้ครับตอนนี้ ปลาอยู่หน้าอยู่บ้านเฮา นี่ครับหนึ่งแต้มเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่ามันมันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกินเลิกแห้ง เฮ้ย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ อ่าเบิ่งกันต่อครับ ได้ปลามาแล้วตัวนึงปลดไปได้พร้อม ตัวก็ไม่ใช่เดี๋ยวตัวพ่อเขาลอกแค่เล่แหละหน้าพุย ปลาจังไดเนี่ย บ่ทึก ร่อนเกือบสุดหลัง โอ้ จักแนวใด ใส่ไปนี่อันนึงโอ้ถึกอยู่นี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 ่ ถึกแล้วนี่นี่ นี่ ฮะแต้มที่สองมาแล้ว โอ้ยมาเด้อคอนเด้อ ถือห้างอีหลีนี่ อืด ร้อนเกือบเบิดปลากระโตประมาณนี้แล้วนี่ มันตัวใหญ่เลยครับ กำลังพอดีต้มป่นเนี่ย กำลังพอดีต้มปน หลังทั้งหลังนี่เป็นยังไง ยังนิ่งๆคือเก้าหาเหยื่อ อ่ะ อ่ะ มาแล้วสองแต้มแล้วสองแต้มแล้วอ่ะมัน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 พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับนี่ ตัวที่สอง เดี๋ยวเก็บปลากันครับ ฮะตามเสร็จเรียบร้อยครับ มาลุ้นมาสมกันต่อครับ ปลาโตปะไง ปลาโตปะไงได้แล้วสองแต้ม ก็หมายความว่าปลากระโตปะไงโตพ่อสีเขาลองมีแต่กระปูนี่บ่กิน โอ้ย จากแนวใด นี่รางนี้เป็นอะไร โอ้ถึกถึกถึกอยู่ถึกอยู่ ถึกจนบ่ติง นี่นะ นี่ นี่ครับแต้มที่สาม นี่ นี่ครับคุณผู้ชม โอ้ อะเดี๋ยวปลดปลากันครับ เอามาเบิ้งกันต่อครับ เป็นได้แน่มัน ได้ไปแล้วสี่โต เหยื่อยังอยู่ดีตัวนี้ คันเหยื่อยังอยู่มันบอลอนมากับมีโอกาสถือปลายังมีนะครับ แต่ว่าปลา หนาซุมื้อนี้ จังหวะนี้ก็สิมีตัวโตน้อยๆโตบ่ใหญ่ คันนี้เป็นอะไร คันนี้เป็นอะไร โอ้ย โอ้ยคือตัวใหญ่กระดอกกระเดีย ซ้ำนิ้วโป้โอ้ย เอาเดี๋ยวเก็บปลากันครับ แต้มที่ห้ามาแล้วแต้มที่ห้ามาแล้ว มาเบิ่งกันต่อครับ <coughs> ยังอยู่ ยังอยู่ดีคือเก้าครับ ก็ค่อยหยามมาครับ ได้ห้าตัวแล้วครับ เบิ่งสิได้อีกบ่ ตัวนี้เป็นจังได อ๋อถืออยู่นี่ รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยครับเป็นป่าไม้ทั้งหมดเลย นี่ นะ นะครับ เป็นขนาดเดียวกันหมดเลย เป็นป่าไม้หมดเลยนี่นาพ่ออุ้ย <laughs> โอ้ ฮะ พอได้อยู่ครับพอได้ป้นอยู่อ่ะแต้มที่หกมาแล้ว เดี๋ยวเก็บปลากันครับ นะมาเบิ่งกันต่อครับ หกแต้มแล้ว ฝาก็ตกไปไง ยังอยู่ดีครับนิ่งๆๆยังเรียกแขกอยู่ หกแต้มแล้วสิได้แต้มเพิ่มบ้าง ได้สิบตัวก็พอดีวะเนี่ยถึงแล้ว <laughs> ตัวซ้ำนี้หรือโอ้ ตัวยักหัวนั่นนี่ ซ้ำเดียวเมื่อเนี่ยมีแต่ปลารุ่นไม่ไหม้ทั้งหมดนี่ครับ อะ แต้มที่เจ็ดแล้ว เจ็ดแต้มมาแล้ว ฮะ เดี๋ยวเก็บปลากันครับ อ่านี่ ได้ได้แปดมานี่ได้แปดเหมือนของน้าสายเนี่ยมาใส่น้ำเดียวนี่โอ้ได้เป็นโลอยู่แล้วนี่เอ้ยเดี๋ยวรอลุ้นมื้อนครับ มื้อนเดี๋ยวสิมากันนะสายมาคือเก้าแล้ว มายามมื้อนเช้าอ่ะจะลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจนาพ่ออุ้ยผู้มีป่า สรุปแล้วบอกเลยว่านาพ่ออุ้ยผู้มีป่าอย่ามาใส่เด้อไผกันเลย ป่าตัวซ้ำนี่กอยนี่ โอ้ย เอาเอาสุขโคนสุขขังมีสตังค์ใส่หลายๆครับสวัสดีครับผม